สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ต้นกล้า Channel ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเกียรติมาสัมภาษณ์นักศึกษานะคะ ที่ไปแข่งขันเกม Dota All Star นะคะที่ประเทศจีนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักเขากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายวิวัฒน์ปริยชาติครับ เรียนอยู่คณะวิทยาการจัดการเอกคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปีที่สามครับ มหาลัยราชภัฏพระนครครับ
รู้จักเกมนี้ได้ยังไงคะ
ก็พอดีเพื่อนที่สนิทนะครับ ก็เขาไปลองเล่นมาเขาเลยลองแนะนำให้ผมลองเล่นดูครับ ก็สนใจดีน่าสนุกดี
เราเล่นเกมนี้มานานหรือยังคะ
เล่นมาตั้งแต่ม สี่ นะครับ ก็ประมาณหกปีได้แล้วครับ
แล้วจุดเด่นของเกมทำไมเราถึงอยากเล่นเกมนี้
ก็พอดีผมชอบเกมที่เป็นแนวแบบทีมสู้กับทีมอยู่แล้วครับ ก็เกมนี้มันจะเป็นแบบเล่นกันห้าต่อห้านะครับ คือเราต้องป้องกันฐานของเรา ทีมไหนที่ฐานของเราแตกก่อนก็คือต้องเป็นฝ่ายแพ้ครับ
แล้วตำแหน่งที่เล่นในทีมเนี่ยเล่นเป็นตำแหน่งอะไรคะ
เออตำแหน่งที่ผมเล่นประจำก็จะเป็นตำแหน่ง carry นะครับ carry นี่ประมาณว่าเป็นตัว late game ครับ ตัวหลังเกมครับ ที่จะมาปิดบัญชีตอนหลัง
แล้วทำไมถึงได้ไปแข่งขันที่ประเทศจีนคะ
เออก็ก่อนหน้านี้เราก็ต้องแข่งขันในประเทศของเราก่อนนะครับ เพื่อให้เราเป็นอันดับหนึ่งของประเทศให้ได้ก่อน แล้วเราถึงจะมีโอกาสได้ไปแบบแข่งขันลีกในเอเชียนะครับ ก็จะมีทีมอันดับหนึ่งของประเทศต่างๆ มาแข่งกันประมาณสิบกว่าทีมอะครับ คือเราทำหมดคือเราก็ทำผลงานได้โอเคนะครับเลยทางงานเขาก็เลยเชิญเราไปแข่งที่จีนด้วยครับ
แล้วมีแข่งขันในประเทศไหมคะ เราได้แชมป์บ้างหรือเปล่า
เออในประเทศนี่แข่งมาเยอะมากนะครับ แข่งมาประมาณสี่ปีได้สี่ห้าปีได้แล้วครับ ก็ ถ้าเป็นแบบออนไลน์นี่คือจะเป็นแบบ รายเดือนนะครับก็คือ เยอะมากครับแบบแต่ถ้าเอาพูดถึงรายการที่สำคัญสำคัญก็จะมี เอ่อ อี เอส ที ซี สองพันเก้า อี เอส ที ซี สองพันสิบ ดับเบิลยู ซี จี สองพันสิบ แล้วก็ รายการที่เพิ่งผ่านมาเลยวันเสาร์นี้เสาร์ที่ผ่านมาครับก็รายการ Alienware Thailand A ครับ คือพอชนะแล้วก็เราจะได้ไปแข่งที่สิงคโปร์ด้วย
แล้วตอนแข่งขันเนี่ยรู้สึกยังไงคะ
เออก็ แรกๆเลยก็เราก็จะแบบตื่นเต้นนะครับอุ๊ยเราจะทำได้ไหมแต่ก็ ตอนนี้เราก็เริ่มชินแล้วครับแข่งมา นานมากครับ
แล้วผลการแข่งขันในครั้งนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ที่จีนป่ะครับก็ ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่า ทีมของเราเนี่ยจะสู้กับทีมที่มีดีกรีระดับโลกได้แค่ไหนครับคือแต่พอมาลองเล่นดูจริงๆเราสรุปว่าเหมือนเราเราสู้ได้นะครับแบบ คือแพ้ก็แพ้นิดเดียวครับคือ ถ้าเรามีประสบการณ์อีกนิดนึงน่าจะทำได้นะครับ
แล้วไปจีนเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าอะไรบ้างหรือเปล่า
เออไม่เสียเลยนะครับเพราะว่าเราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Neolution นะครับที่เป็นสปอนเซอร์หลักของทีม Rocket Touch มาอยู่แล้วครับก็ เขาก็จะออกค่าตั๋วเครื่องบินค่ากินค่าอยู่ให้หมดเลยครับ
แล้วนอกจากไปแข่งที่จีนเนี่ยยังมีโปรแกรมที่จะไปแข่งขันประเทศอื่นหรือเปล่า
เออก็อีกสองวันก็ต้องไปแข่งที่มาเลเซียนะครับรายการ เอส เอ็น เอ็ม ครับเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเกมนี้เลยว่าได้ครับที่มาเลเซีย เออแล้วก็วันที่สิบเจ็ดเราก็ต้องไปแข่งที่สิงคโปร์ด้วยครับก็
แล้วมีการเตรียมตัวกับการแข่งขันในครั้งนี้ยังไงคะ
เออคือเราก็ต้อง ฝึกซ้อมนะครับ วันละอืมสี่ห้าชั่วโมงนะครับต่อพอซ้อมเสร็จเราก็ต้องคุยกันว่าเออเราต้องแก้ตรงไหนบ้างอะไรยังไงหรือเปล่าครับ
แล้วทีมชาติไหนที่น้องเบสคิดว่าน่ากลัวที่สุดคะ
อืมสำหรับเบสนะครับก็ ที่กลัวเป็นพิเศษก็จะเป็นทีมจาก จีนกับมาเลเซียนะครับเพราะว่าสไตล์การเล่นของเขานี่ ไม่เหมือนทีมอื่นๆนะครับแบบ คือเราต้องศึกษาเยอะครับกว่าจะสู้เขาได้
นอกจากเกม Dota เนี่ยยังมีเล่นเกมอื่นอีกหรือเปล่า
เล่นมาเยอะพอสมควรนะครับอืมเยอะมาก
พอจะยกตัวอย่างได้สักสองสามเกมไหมคะ
เอ่อที่ชอบเป็นพิเศษนะครับก็มีคาบาว ซิลออนไลน์แล้วก็ ที เอส สองออนไลน์ครับ
สุดท้ายนะคะอยากให้น้องเบสฝากอะไรถึงเพื่อนๆต้นกล้า Channel สักนิดนึงค่ะ
ก็อยากให้ เพื่อนๆน้องๆครับที่สนใจเล่นเกมก็อยากให้ เล่นกันอย่าง จริงจังแบบแบ่งเวลาในการเล่นด้วยไม่ให้เสียการเรียนแล้วก็อยากให้ เอ่ กำลังใจฝากกำลังใจให้ทีมผมด้วยนะครับเออจะเล่น จะเล่นให้เต็มที่เอาแชมป์กลับมาให้ได้ครับ
สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องเบสนะคะ ที่มานั่งให้สัมภาษณ์ในรายการต้นกล้า Channel นะคะ ทางบริษัทจำลองต้นกล้ากาสลองนะคะ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้น้องเบสนะคะ ที่จะไปแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียนะคะ ขอบคุณค่ะ